สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับวาพาตะลุยนะคะ วันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่มเขาเรียกว่าไงอ่ะ เอ่อพอมันเป็นกล่องสุ่มจิ้งจอกเก้าหางที่ด้านในมันจะเป็นสโนว์แบบนี้ค่ะ
เป็น Snowball ใช่ไหมคะ ใช่ เพราะว่าห่างหายไปนานมาก ไหนดูหน่อยสิ Snowball เป็นไงมั่งน่ะแล้วดูข้างๆซิมีกี่แบบ
ค่ะ มีหลายแบบมากเลยค่ะ secret ก็มีอยู่สาม สามแบบเลยค่ะ
อ่า ก็คือทั้งหมดมันมีอยู่เก้าแบบ แต่จะเป็น
ใช่
secret สาม ปกติอยู่หก
ค่ะ
เนาะ อ่ะ โอเคเรา
ในนี้ต้องมี secret แน่นอน
อ๋อไม่มีทาง
เปิดเลยนะคะ
เอา อ่ะมา
เปิด
เปิดยังไงล่ะ ไม่ได้แกะมานานแล้ว เปิดยังไง เปิดยังไงจะเปิดยังไง ได้ยัง ได้ยัง เอาดีๆ ไม่มีศิลปะในการเปิดเลยสักนิดเดียว ความเรียบร้อยสวยงามในตัวไม่มีเลยสักนิดเดียว
อุ๊ย
อุ๊ย อุ๊ย อะไร เห็นแล้วใช่ไหม เห็นแล้วใช่ไหม
มองอะไรไม่เห็นเลยค่ะ จะไม่ดูการ์ด
สาม การ์ดดูไหม
อู้หู น่ารัก
ไหน ดูสิ อ่า นั้นภูมิใจได้ว่า ก็น่าจะของแท้เนาะ เพราะราคาที่ซื้อมาราคาไม่สูง ทุกทีจะเห็นนะก็แบบ สี่ร้อยกว่าบาทหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่นี่ร้านนี้เขาขายมาเท่าไหร่นะลูก
สามร้อยสี่สิบเก้าบาทค่ะ
อ่ะ อ่า สามร้อยสี่สิบเก้า เอ้ย ก็เลยตอนแรกก็แบบ เฮ้ มีปลอมไหมเนาะ หรือว่ายังไงดี อุ้ย ปั๊ดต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 ๊ด ยังไม่ทันนั่นเลยเอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ อะไร เอ๊ะ อะไร
ตัวนี้ตัวอะไร
หืม เอ๊ะ อะไร
เจสซี่ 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 อ๋อ
ธรรมดา <laughs> บอกแล้วมันไม่ใช่ secret ไหนมามามาดูใกล้ๆสิ น้องน่ารัก น้องเหมือนน้องนอนอยู่ในเขย่าเขย่า มันเป็น snowball snowball ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีแบบร่องรอยร่องรอยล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 อยปิวๆอะไรอย่างนี้อยู่
นะคะมันต้องขยายไป
อ่ะไหนเอาการ์ดมาให้ดูสิ ขอดูการ์ดหน่อย ตัวการ์ดเป็นยังไง ดูสิ มีประกายวิบวับประกายอะไรไหมอ๋อ มีเงาเงาอะไรอย่างนี้นิดนึง อ่า เอาไว้ตั้งโชว์สวยๆ เป็นจิ้งจอกเก้าหาง รุ่นนี้เป็นจิ้งจอกเก้าหางแบบนะ แบบกำลัง sleep อยู่
อ๋อ
อะไรคะ
ตรงนี้เขาให้เปิดเอาไว้เขย่าค่ะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะเขย่าไม่ออก ในนี้
อ๋อ มีใส่ถ่าน
ใส่ถ่านอะไรอ่ะ
ก็มันมีสวิตช์ไหมอ่ะ
ไม่มีค่ะ
มีใส่ถ่าน มีสวิตช์เปิดปิดไหม ไม่งั้นมันก็มีไฟ เลือกสักอย่างว่าเป็นอะไร
มันมีไขถ่านด้วย
อ่าไหนหมอมาดู อึ๊บ มา อึ๊บ อึ๊บ นี่ไง มีไฟ
อุ้ยน่ารัก
เห็นไหม ไว้เป็นโคมไฟได้ด้วย โอ้ย นี่ต้องเอามืดๆ เนี่ยเห็นไหมคะ มีไฟด้วยเห็นไหม นี่ เออมันเป็นไฟ
อุ้ยเซอร์ไพรส์มากเลย
นี่ อันนี้คือปุ่มสวิตช์เปิดปิด อ้าว ถ้าน่ารักอย่างนี้ซื้อมาใหม่ตัวเดียวล่ะ
อืม
อืม อดเลย ตอนแรกนึกว่าจะซื้อทั้งแพ็ค แต่คิดว่า เออ มันคงจะเป็นแค่ธรรมดา เอาไม่ซื้อทั้งแพ็คแล้วกัน นั้นเอาแค่ตัวเดียว แต่ถ้าซื้อทั้งแพ็คมันต้องยกกล่องใช่ไหม แล้วเขาบอกว่ามันจะไม่ซ้ำกันเลย
ใช่จะได้ตัว secret สองตัว
ไม่ทันแล้ว อด เอาตัวเดียวไปแทน ไปเป็นโคมไฟหู ถ้าเปิดพร้อมกันนะ หกตัวนะ เลิศ
ใช่ค่ะเสียดาย
เสียดาย จบน้ำยา <laughs> อ่ะไปละ จบ มาสั้นๆ
ใช่ค่ะ
กลัวกลัวคนจะลืมหน้าวาวาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
<laughs> อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
ช่อง
วาวาพาตะลุยค่ะ
อ่า ไป
อย่าลืมกันไปซื้อเยอะๆนะคะที่เซเซ็นทรัลไอแลนด์ค่ะเพราะว่าอันนี้
ไม่ใช่ เราวาซื้อมาจากแฟชั่นไอแลนด์
อ๋อเหรอ ค่ะ
แฟชั่นไอแลนด์ อ่ะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย สวยงาม สวยงาม กล่องเดียวแล้วอดเลย <laughs> แล้วครับ